สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมมาผม Besperz นะตอนนี้ก็เกม Battle Cat กันอีกเช่นเคยนะผมโดยในวันนี้นะผมจะมาเล่นด่านนี้กันนะครับรวมดาราอีเวนต์รายเดือนนะผมการรวมตัวแสดงความขอบคุณนะฮะด่านนี้เลยนะผมรู้สึกว่าเพิ่งจะเพิ่มมาเมื่อน่าจะวันนี้นะซึ่งด่านนี้ผมจะได้ XP ค่อนข้างเยอะนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะ work ขนาดไหนนะผมจะมาได้ XP เยอะดีนะผมเนี่ย XP นะผมขอบคุณเลเวล1นะครับไปช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีแมวใหม่ๆสักเท่าไหร่นะผมเอ๊ะอะไรเนี่ย เออฮะอะไรวะ อ๋อ โอ้หมาทองนะอ๋อเหมือนจะว่าเป็นรวมตัวอีเวนต์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะนั่นไงใช่จริงด้วย เหมือนจะรวมตัวอีเวนต์นะครับผมสำหรับด่านนี้นะฮะ พูดต่อแล้วกันนะผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเขาเรียกอะไรผมไม่ค่อยมีแมวใหม่ๆมาเท่าไหร่นะผมแน่ใจว่าผมโคตรเกลือเลยนะครับผมเกลือมากนะฮะ เกลือแบบโอ้โหเกลือจนไม่น่าให้อภัยอ่ะ <laughs> มันเกลือเกินไปนะผมโอเคเรียบร้อยชนะไปแล้ว ได้รับ XP มา500,000มาลองดูเลเวล2นะผมดูที่ว่าเขาจะเอาตัวอะไรออกมานะผมส่งเจ้านี้ไปก่อนรับตีนนะฮะ นึกไม่ออกรับตีนไว้ก่อนนะผมโอเคส่งไปเรื่อยๆแล้วก็เทเนทูราออกไป เอาตังค์หนึ่งทีนะครับผมแล้วก็สกากมาโอเคเรียบร้อย โอ้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนจะไม่มีตัวใหม่นะครับผม เหมือนจะว่าไม่มีตัวอะไรใหม่ๆนะใช่ไหมใช่ไหมโอเค โอเคลมมาเยอะลมนี่ก็นับเป็นแมวด้วยเหรอ หรือว่าเขาเรียกอะไรนับเป็นมอนด้วยเหรอลมเนี่ย โอเคเด้อผมตายหมดละไหนดูซิเลเวล2ได้เท่าไหร่750,000 oh my god ได้ XP ค่อนข้างเยอะเลยอุ้ยเข้าทางผมแล้วนะผมจังหวัดนี้นะฮะ ค่อนข้างเข้าทางผมเลยนะผมโอ้ มันจะเปลี่ยน background นิดนึงนะครับผม Welcome Welcome to ไรดุม โอเคตกไปทารันทูล่านะครับผม โอเคโอเค โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ตัวอะไรเนี่ยฮิปโปเหรอ ฮิปโปเหรอโอ้โหกัดรัวซะด้วยกัดรัวซะด้วยโอเคตายไปละโอ้โหเหมือนจะเป็นโคอาล่าที่แบบถืออะไรวะ มันคืออะไรไหนดูสิ ช็อกโกแลตเหรอป๊อกกี้เหรอ <laughs> ใช่ไหมมันคืออะไรผมไม่รู้นะผมแต่แบบว่าค่อนข้างใหญ่และยาวและขรุขระนะครับผม โอ้ my god ใช่ไหมมันคือป๊อกกี้โอเคตายไปแล้วเรียบร้อยเลเวล3ได้ XP มาทั้งหมด1 ล้านนะผมได้ค่อนข้างเยอะเลยโอ้เล่นได้แค่3รอบนะครับผมแล้วก็รอ recharge นะฮะอันนี้เลยนะผมกำลังฟื้นฟูนะครับเรามาลองเล่นด่านนี้กันดีกว่านะผมข้อ1 quiz คืออะไรนะผมอะไรเอ่ยอยู่ในกล่องนะฮะซึ่งด่านนี้เนี่ยผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วผมติดอยู่ด่านนี้นะผมเชื่อเฉือนเหล่าเอเลี่ยนนะฮะถึงจะชื่อว่าเอเลี่ยนแต่ด่านนี้มันเจอสีแดงนะผมซึ่งมันเจอหัวเนี่ยปีศาจหัวเยอะมากนะฮะมันเจอบอลหัวเนี่ยไอ้มอนสีหัวสีแดงเนี่ยเยอะค่อนข้างเยอะนะผม เอาตรงๆไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกประมาณ3ตัวนะผมแต่ประเด็นก็คือไอ้ตัวนี้ผมโคอาร่าของมันนะผมมันตีเป็นคลื่น wave ออกมานะฮะซึ่งผมหาทางกำจัดมันไปได้สักทีนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะผมเมื่อกี้ผมไป up level แมวมานิดหน่อยนะผมจาก3ล้านเหลือล้าน4เรียบร้อยนะฮะดูซิว่าเราจะเป็นอย่างไรนะผมสำหรับด่านนี้นะครับหมาเมื่อกี้ลืมเปลี่ยนแมวเล็กน้อยนะผมเราจะเริ่มด้วยการไม่ส่งอะไรไปก่อนนะผมเพื่อเอาตังค์นะฮะนี่เลยเอาตังค์ไปหนึ่งทีนะผมส่งตรงนี้ไปผมแมวฮาดากาโดรินะฮะโอเคพูดชื่อถูก ไม่ได้ตีตีตีป้าบเรียบร้อยโอเคนะผมแล้วก็ส่ง อะไรไปส่งอะไรไปดีส่งอะไรไปดีส่งเจ้านี้ไปก่อนนะผมเทรันทูร่านะครับผมป้าบโอเคเทรันทูร่าออกมานะผมแล้วก็ส่งเจ้านี้ไปนะครับผมเทมปุระนะครับผมโอเคแล้วก็แมวตัวนี้นะฮะ แล้วก็ส่งตัวอะไรไปอีกดี ส่งตัวอะไรไปอีกดีส่งตัวอะไรไปอีกดี เอานี่แล้วกันนะผมไป stop เขานะผมไปหยุดเขานะฮะไปหยุดเวลานะผมแล้วก็เอาแมวฮาดากาโดริไปนะผม ปั๊บ โอเคส่งไปป้าบนีโอปึ๊บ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 ปืนใหญ่แมวไปโอเค แล้วก็ฮาดาโคโดริไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็ส่งตัวรับตีไปเรื่อยๆส่งไปป้าบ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  มันมาตัวที่สองละชิบหายละตายหมดแล้วผม ต้ม เฮ้ยเฮ้ยไอ้ ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาตีบ้านเราอยู่เหมือนจะไม่ผ่านเหมือน damage ผมจะน้อยไปเลยสำหรับด่านเมื่อกี้นะผมก็เลยตีหัวไม่ตายสักทีนะครับโอเคนะผมเรากลับมาที่ด่านจาไมก้ากันดีกว่านะผมซึ่งด่านนี้ก็จะเจอฝูงเอเลี่ยนล้วนๆเลยนะครับผมซึ่งผมติดด่านนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะผมเนื่องจากว่าผมเพิ่งไปหาสมบัติมานะผมตอนแรกผมมาเล่นโดยที่ไม่ค่อยมีสมบัติเท่าไหร่นะผมซึ่งตอนนี้ก็มีแล้วเรียบร้อยนะฮะโอเคเราลองเจอกันตาแรกกันดีกว่าหนูสำหรับวันนี้นะฮะคือเจอมาทุกวันน่ะแต่ก็ไม่ชนะสักวันนะผม <laughs> โอเคนะผมรอบแรกผมจะกดไปแบบไม่เปิดแม็กไม่เปิด sniper แล้วกันนะผมเผื่อฟลุกจะชนะนะฮะโอเคมา อย่าเพิ่งส่งตัวอะไรไปนะผมรอเอาตั้งหนึ่งทีโอเครอไปนะครับผมโอเคถ้าบอกว่าจะส่งปูออกมาตัวแรกแบบนี้นะผมแล้วเราก็ ปึ๊บส่งไปส่งตัวตีไป ปึ๊บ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  โอเค ปั๊บ ส่งตัวตีไปนะครับผมปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคปึ๊บ ได้อยู่นะได้อยู่นะยิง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 อย่างเดียวโอเค ปั๊บอากิระมาอากิระกันมาอากิระมาอากิระมาโอเคปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ เอ้ยมาตีบ้านผมแล้วเหรอเฮ้ยตีไวจังวะ โอ้โห เปิด sniper เปิดแม็กผมจะไม่ทนแหละ <laughs> เราจะไม่ทนแล้วนะผมเปิดทั้ง sniper เปิดทางแม็กมาแบบนี้นะผมลืมเปิดสมบัติด้วยนะฮะ ลืมเอาคุ้มนะผมโอเค รอไปเลยตอนเนี้ย โอเค เพิ่มรอไปรอไป ส่งไปนะผมส่งเจ้าสองตัวนี้ไปก่อนนะผมแล้วก็เทรันทูน่าออกมาแล้วก็รอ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 โอเคมาเรียบร้อยสำหรับอากิระของเรา เฮ้ยแล้วก็ส่งตัวรับทีไปส่งตัวนี้ไปด้วยนะผมมาเอามาแล้วนะฮะ โอเคไม่น่าส่งไปเลยนะผมมันไม่พ้นระยะของแมวน้ำนะผม โอ้โหกูยังจะกดส่งไปอีก ตีมืออยากจะตีมือตัวอีกสักทีหนึ่ง ปับ ปับต้องผ่านแล้วนะไม่ผ่านนี่คือแบบ ไม่รู้จะว่ายังไงละส่งเจ้านี่ไปก่อนนะผมว่ากีฬานะผมว่ากีฬาไม่ใช่ดีอาซิกานะผมเหมือนกันพูดงงไปหมดนะผม โอเคเรียบร้อยนะผมชนะแหละ โอเค <laughs> เนี่ยผมก็ไม่อยากเปิดนะผมทางแม็กซ์สไนเปอร์นะผมเปิดปุ๊บชนะปั๊บนะฮะมันค่อนข้างง่ายนะผมพอเปิดแล้วมันง่ายทันทีเลยนะฮะ โอเคนะผมแล้วก็รอเวลาไปนะผมเราก็จะตีต่อไปเรื่อยๆนะครับผ่านแล้วเรียบร้อยสำหรับด่านจาไมกานะครับผมตีไปตีไปหวังว่าจะไม่มีอะไรแบบว่าพิเศษพิสดารออกมาอีกนะครับผมผ่านแล้วนะผมโอ้โหยังดีนั้นได้สมบัตินะผมถึงไม่จะเป็นระดับด้อยก็เถอะโอเคผ่านละเม็กซิโกโอ้โหเจอหมูป่าหมูแดงนะผม หมูป่าสีแดงนะผม รู้สึกว่าว่ะมันอันนี้ผมพูดวกกลับไปเรื่องอาหารนิดหนึ่งนะรู้สึกว่ามันจะมีเมนูที่เรียกว่าผัดเผ็ดหมูป่าใช่ไหมเอาเนื้อหมูป่ามาทำหมูแดงนี่จะเรียกว่าหมูป่าแดงวะ <laughs> โอเคยิงเดียวไปโอ้โหไม่ยอมกดนะครับผมโอเคโอ้โหนีโอมาอีกทีนึงแล้วปืนใหญ่แมวยิงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเรียบร้อยตายไปแล้วนะครับผม มันจะเรียกว่าหมูป่าแดงบอกว่า ใครมีความรู้เรื่องอาหารบอกทีนะผมหรือว่าผมคิดพิสดารไป <laughs> ฮอลลีวูดโอ้โหแสดงว่าใกล้แล้วดิใช่ไหมน่าจะเหลืออีกประมาณ4ด่านนะผม3หรือ4ด่านผมก็จะได้ตีบอสแล้วนะฮะโอเคเนอะผมค่อนข้างใกล้แล้วตอนนี้ค่อนข้างใกล้แล้วใกล้จะได้จบแล้วนะครับผมโอเค อัพตังก่อนเลยนะผมเผื่อลืมนะฮะ เอิบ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 โอเคโอ้ จังซีนี่เองเจ้านี่กันเหรอ ตกตัวรับตีไปเรื่อยๆฉันรู้วิธีจัดการแกแล้วเจ้า ลิงเอ้ยลีเมอร์ที่ผ่านละเฮ้ยพลาดกูพลาด เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ ฮึบ โอ้โหประมาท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 ความประมาทเป็นหนทางสู่อะไรทุกคน มาลองใหม่ซิเจ้ารีเมอร์นะฮะผมโอเค ด่านนี้จะเจอแต่รีเมอร์เยอะๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่งแบบว่าส่งตัวรับตีไปเยอะๆนะผมตัวรีเมอร์มาแล้วโอเคส่งตัวรับตีไปปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค โอเคผมจะลองใช้เจ้านี่นะผมแมวสุริยปราคานะผมแมวโซล่านะผมดูซิว่ามันจะแบบว่าส่งผลอย่าง ตายอย่างง่ายโอ้กูจะส่งไปอีกทำไมเนี่ย <laughs> โอเคโอเคโอเคเฮิบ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  เฮ้ยมันมาเรื่อยๆเลยเหรอเดี๋ยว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 เลยเดี๋ยวเลยนะเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยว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 เยอะไปเป้าเยอะไปเป้า เยอะไปเป้าเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยเออเออ ประมาณ 6-7 ตัวได้นะครับผม ไหนมาลองใหม่สิรอบนี้นะผมรอบนี้ผมมาแบบว่า ตัวรับตีน5ตัวไปเลยนะครับผมมาเยอะดีนักนะผมเริ่มกดไม่ไป มือผมไม่ไปว่า CPU ก่อนเลยนะผมโอเคนะผมรอบนี้ผมจะไปเล่นแบบว่าให้ CPU เล่นแล้วนะผมเนื่องจากว่าผมรู้สึกว่าผมปล่อยแมวรับตีนไม่ทันนะฮะโอเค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  CPU ไปโอเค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  รับตีไปเรื่อยๆนะผมรับตีไปเรื่อยๆโอเคเราจะเล่นแบบรับตีไปเรื่อยๆตรงนีโอไปหนึ่งทีปั๊บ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  โอเคนะผมแล้วก็รอเรียกอากิระนะผม เอ้ยทำไมมันไม่ตกไปล่ะเฮ้ยCPU จะเพิ่งCPU อย่าCPU อย่า โอ้ชิบหายละชิบหายละฮึบ โอเค ทำไม CPU มันส่งไม่ทันน่ะ เอ้า โอ้โหเวรกรรม ผมส่งนิ้วดีกว่าบางเนี่ย จบแล้วทำไม CPU มันไม่ยอมส่งอ่ะผมเข้าใจเลยผิดตรงไหนเมื่อกี้รอบนี้ผมเปิดใส่สุดทุกอย่างเลยนะผมนับแพ้อีกก็ชิบหายไปบวกแล้วนะฮะตอนนี้ผมบอกเลยนะ ถ้าแพ้อีกก็ไม่รู้แล้วนะผมว่าจะพูดยังไงนะครับโอเค โอเคฮึบหยุดเวลาหยุดเวลาโอเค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 ทำดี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 มากโอเคปึ๊บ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  เริ่มมาเยอะแล้วเริ่มมาเยอะละ ตัวรับตีจะได้เผาอย่าได้เผาอย่าได้แพ้อย่าได้เผาแพ้ โอเคโอเคโอเคโดนไปหนึ่งทีไม่เป็นไรนะผมหยุดเวลาเขาได้นะฮะ โอเคโอเคโอเคเพิ่มเพลเราเลมานะผมเพื่อพลาดจะตายนะผมโอเคชนะ ชนะแหละ เชื่อผม <laughs> ชนะแหละ โอเคนะผมแม็กกับ sniper หรือว่าซุ่มยิงเนี่ยคือจบนะฮะโอเค ปาบโอเคนะผมชนะเรียบร้อย เปลืองแม็กกับ sniper ไหมเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าเรากดแล้วรอบเดียวชนะนะฮะเรารู้ทรงอยู่แล้วนะผมว่าเราจะชิบหายชิบหายอย่าโผล่มาเยอะนะอย่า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 ชิบหายละชิบหายละกูผ่อนด้วยเมื่อกี้โอ้โหมึง ตีบ้านเลยเร็ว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 โอ้โหเมื่อกี้จอดีดฮึบ ฮึบ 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 ตีบ้านเร็วเร็วเร็วชิเออโอ้โหหวั่นเกรงเลยเมื่อกี้นะครับผมได้รับสมบัติระดับดิลเลอร์สไปโอเคนะผมก็จบไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะผมเมื่อกี้ผมไปเช็คมานะผมรู้สึกว่ามันจะเหลืออีกค่อนข้างหลายด่านนะครับผมเหลือหลายด่านมากๆก็จะถึงด่านมูลนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็หยุดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายครับ